ถ้า
คุณจตุพรพรหมพันธ์วิเคราะห์ จะเกิดอะไรขึ้นหากวันที่ สิบแปด นี้ทักษิณชินวัตรไม่ได้รับการประกันตัวการถูกล็อกตัวของคุณทักษิณอาจจะเป็นการพลิกเกมเปลี่ยนชะตากรรมทางการเมืองอย่าลืมว่าคราวที่แล้วไม่ว่าจะเป็นคนพี่และคนน้องเป็นเพราะว่าเขาอนุญาตให้หนีออกไปตามช่องทางธรรมชาติแต่หากรอบนี้เขาต้องการรวบอำนาจทั้งหมดคุณทักษิณอาจจะไม่มีโอกาสเหมือนในครั้งก่อน
ถ้า การประกันตัวเป็นปัญหาเนี่ย ที่ต้องกลับเข้าไปในเรือนจำใหม่ อันนั่นแหละนะครับนั่นเป็นจุดของการสิ้นสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการทำให้เกิดสถานการณ์ชุลมุนเนี่ย ในความเห็นผมเนี่ยวันที่สิบแปดเนี่ยผมว่าเขาไม่ไป
มันแปลว่า สถานการณ์แบบนี้เราเจอมาเยอะนะ
เห็นแล้ว
ให้เสียงดัง
ให้เสียงดังไว้
ให้มั่ว
ให้มั่วไว้
แล้วกูก็มุดหนีไป
เพราะเนี่ยนะครับการประกาศใหญ่โตขนาดนั้นเนี่ยนะครับ
เออ
คือมันไม่มีความจำเป็นเลย
ใช่ใช่
เพราะตั้งแต่กลับมาเนี่ยนะครับพูดถึงคนเสื้อแดงนี่แทบจะไม่ได้ยิน
อืม
นะครับงานสำคัญ ต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่ามีภาพ ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลเนี่ย ก็ไม่มีเห็นภาพอะไรเกิดขึ้นเลย วันนั้นก็บอกพี่น้องเสื้อแดงผมกลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ท่วงทำนองแบบนี้เนี่ย ถ้าเราไม่เคยเห็นเนี่ย เราเข้าใจว่าแกเป็นนักต่อสู้อยู่ตลอดเวลา ผมว่าวันที่สิบแปดเนี่ยลังเลมากที่สุด
แต่ถ้าวิเคราะห์ตามนี้นี่ถือว่ายุทธศาสตร์วันก่อนที่บอก อ่านเล่มแรกคือเรื่องหนีนะ
ถูกต้อง แต่ว่า เพื่อแต่ว่าการหนีที่ดีที่สุดคือต้องทำท่าว่าสู้
ใช่ใช่
นะครับอย่างถึงพริกถึงขิงเป็นไงเป็นกัน
เออ
ตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งสู้ เห็นไหมเพื่ออะไรครับให้แต่ละฝ่ายเกิดมีความอื้ออึง
เออ
เพราะถ้าเราลองทบทวนภาพช้าๆเนี่ย ก่อนไปงานประทุมเนี่ยนะครับคนในครอบครัวนัดกินข้าวกันเนี่ยนะ
เออ
ไอ้นี่ต้องต้องเข้าใจว่าก็มีความลึกซึ้งอยู่
ใช่ใช่
นะครับลองประติดประต่อและนะครับในงานบวชไม่ควรจะร้อนขนาดนั้น
อืม
นี่ตั้งใจที่จะมาเปิดประเด็นเลย
ใช่
นะครับความตั้งใจเนี่ยนะครับไอ้ลีลาแบบนี้เนี่ย ถ้าคิดจะสู้เนี่ยก็คงจะสู้กันมาหลายวันแล้ว ไม่คิดจะไปสู้ในงานบวชนั่นหรอก เพียงแต่ว่านะครับการเปิดประเด็นแม้กระทั่งผมก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ย ก็จะประเมินวันที่สิบแปดดูผลลัพธ์ในวันที่สิบแปดก่อน
อืม
นะครับซึ่งถ้าโดยลีลาขนาดนี้เนี่ย หนีกับสู้เนี่ยผมว่าเท่ากันละ
<laughs>
เพราะนี่นะครับเพราะอาการแบบนี้คือความไม่มั่นใจอะไรเลย
อืม
และยิ่งเนี่ยนะครับอดีตอัยการสูงสุดเนี่ยเขาก็ออกมาพูดยืนยันด้วยเกียรติความเป็นลูกผู้ชายว่าไม่มีใครข่มขู่เขา
อืม
และถ้าเขาย้อนถึงอดีตอัยการสูงสุดบางคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เออ
ที่สั่งไม่ฟ้องอดีตนายกทักษิณคดีก่อการร้ายเนี่ย
อืม
นะครับแล้วก็ฟ้องพวกผมครบทุกคนน่ะ ก็จะยิ่งมีความชัดเจนเข้าไปใหญ่ แต่ว่าหลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่มีความพกความมั่นใจมาตลอดระยะเวลาเก้าเดือน
อืม
บัดนี้เนี่ยไม่เหลือสภาพ
ไม่เหลือจริงนะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือไม่เหลือ
นะครับไอ้ลีลานี่ครับปากเก่งวันนั้นเนี่ย
ใช่
นะครับไอ้นี่วันนี้ถ้าใครไปเล่นเนี่ยผมยังไอ้ครึ่งครึ่งเนี่ยผมโน้มว่าโน้มไปทางที่ว่า จะไม่ไปในวันที่สิบแปด
เออมีแน่นอนแปลว่าวันนั้นเราดู เราดูดวงตาเราพอเห็น คืออย่างอื่นอาจจะได้แต่ว่าดวงตามันไม่ได้วันนั้น
คือการเมืองมันก็เป็นเป็นลีลาไง
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าประชาชนเป็นติ่งโดยขาดสติลืมทบทวน ก็เอางี้ดีกว่าว่า วันที่ประกาศว่าพี่น้องคนเสื้อแดงมาส่งผมขึ้นฝั่งไม่ต้องตามมาเนี่ย
เออ
นะครับถีบหัวเรือส่งโครมเข้าเนี่ย ที่ผมเล่าให้ฟังว่ารีบโทรศัพท์มาหาผมบอกว่ากำลังจะได้กลับบ้านสัปดาห์หน้า
อืม
แต่พอไม่ได้เป็นตามนั้น แกเลี้ยวเฉยเลยว่า วันนั้นอยู่ที่พูดสัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยจะดี อยู่ที่ต่างจังหวัดในประเทศจีน
อืม
นะครับจีนเป็นมณฑลอะ แต่ว่าอยู่ในต่างจังหวัดในประเทศจีนสัญญาณไม่ดีแต่เสียงฟังชัด
อืม
เห็นไหมบทที่จะเลี้ยวที่จะแทกที่จะหนีเนี่ย
อืม
ก็สามารถที่จะพูดอย่างไรก็ได้ และคนก็พร้อมจะไม่ถือสานะ
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าคนก็ ก็ฟังแล้วก็เอานั่นไป แล้วก็พร้อมจะฟังครั้งหน้าต่อไป
อืม อืม
และก็พร้อมที่จะรับกันนะครับกับสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นจริงต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแรงที่ไปกระเพื่อมที่ประทุมนั้นเนี่ย ดูเสมือนหนึ่งว่า จะไปลดทอนเรื่องกรณีของพี่แจ๊ดเนี่ย ผมว่าเนี่ยนะครับถ้าวันที่สิบแปดเนี่ย
อืม
ไม่ไปที่อัยการเพื่อนำตัวไปศาลเนี่ยพี่แจ๊ดก็จะลอยลำโดยอัตโนมัติ
อืมใช่
เพราะนี่นะครับไอ้สิ่งที่มันวัดทั้งปวงเนี่ย ที่ตั้งตามหัวข้อคือความกล้า คนที่เขาติดคุกให้กับนายกทักษิณในประเทศไทยนี่มาก
ค่ะ
เออใช่
นะครับตายก็มาก บาดเจ็บก็มากไม่ว่านักต่อสู้หรือนักการเมืองก็ตาม นักการเมืองในขณะนี้เนี่ยถ้าเป็นระดับรัฐมนตรีเนี่ย ก็อยู่ในเรือนจำสามคน นี่ไม่นับว่าข้าราชการ อีกจำนวนมโหฬาร นะครับรัฐวิสาหกิจก็มี นะครับได้รับชะตากรรมไปตามๆกัน แต่เจ้าตัวไม่เคยได้ใช้ความกล้าหาญอันนี้เลย เป็นบุคคลที่หนีคดีมาโดยตลอด และนี่นะครับถ้ากลับประเทศไทยคราวนี้เนี่ย ถ้าจำเป็นจะต้องติดคุกสักวันหนึ่งผมว่าเขาไม่ยอมกลับ
ใช่
แต่ว่าการเดินนะการเดินเกมเนี่ยซึ่งนะครับมันเดินจนกระทั่งว่า จำที่มาไม่ได้
อืม
พอจำที่มาไม่ได้เนี่ยนะครับก็ อะไรเคยกระทำในอดีตเรียกว่าพฤติกรรมแบบเดิมๆเนี่ยพอมันกลับมาอีกเนี่ย ทีนี้พอดิวมันถูกโยนทิ้งเนี่ย ทั้งที่เขาเองเขาก็รู้อยู่แล้วเนี่ยครับเขาก็คล้องขาไว้ดิ
อืม
ถ้าไม่มีเรื่องนี้ใครจะกล้าไปไปดิวส่งเดชอ่ะ
ก็เขาบอกแล้วไม่มีดีลหมายว่าไม่มีดีลเรื่องการประกันตัวนะ
อ่า
ที่เขาพูดที่ปทุมอะไม่มีดีลอะ
เออคือปัญหาก็คือว่าตอนนี้ดิวไม่มีแล้ว
ใช่
เพราะดิวนี่เจ๊งบงไปแล้วไง นะครับเพราะว่าที่ดิวทั้งหมดมันพังภาพหมดแล้ว
อื
อืม
ม
เพราะเนี่ยครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตามดิว
อืม
ก็แต่ละอย่างก็เดินไปตามขั้นตอนแต่ว่าที่ไม่มั่นใจก็คือว่า บัดนี้ดิวไม่เหลือแล้วไง
อืม
พอไม่เหลือแล้วจะทำยังไงอ่ะ เพราะนี่นะครับถ้าตัวเองต้องเข้าสู่เรือนจำเนี่ย หุ้นการเมืองนี่เปลี่ยนเลยนะ
ใช่
นะครับถ้าถ้าเรียงตามข่าวว่าก้าวไกลวันที่สามกรกฎาคมเศรษฐาในวันที่สิบ แม้กระทั่งว่าวันที่สิบแปดเนี่ยนะครับไม่ไป และก็อัยการสูงสุดขออนุมัติหมายจับ
อืม
การเมืองก็เปลี่ยนไปอีกแบบ
ใช่ใช่
เห็นไหมหน้ากระดานเนี่ยมันลูกผีลูกคนเลยนะครับแล้วก็ไม่มีใครที่ไปกุมสภาพอะไรที่ที่ยืนยันชัดเจนแม้กระทั่งบัดเนี้ย นะครับไม่มีใครจะกล้าการันตีอะไรว่าวันนั้นจะไปจริงหรือไม่
อืม
ต้องไม่ลืมว่าก่อนหน้านี้วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาเขาบอกว่าจะไป
อืม
นะครับเอาละอ้างว่าติดโควิดอย่างไรก็ตามใครจะเชื่อก็เชื่อเถอะแต่ผมว่าคนในบ้านในเมืองเนี่ยหาคนเชื่อยากแม้ว่าจะจริงก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่สิบแปด
ค่ะ
นะครับณขนาดนี้ผมว่าอยู่ในระหว่างการชั่งใจ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับถ้ามันผิดพลาดเนี่ย โอ้โหเลยทีนี้
ไม่มีข้ออ้างนะต้องเข้าอย่างเดียวนะ
ต้องเข้าอย่างเดียว
อืม
ไม่มีช่องทางเป็นอื่นเลย และเนี่ยนะครับ จะไปโรงพยาบาลตำรวจในคืนแรกได้เลยปะ
อืม
เห็นไหม ก็แข็งแรงทุกวัน เห็นไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าทีนี้เนี่ยนะครับ พอมันถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยอำนาจมันเปลี่ยนนะ
อืม
แพทย์นี่ก็สี่คนเนี่ยนะครับทั้งโรงพยาบาลตำรวจราชทัณฑ์แพทยสภาก็กำลังสอบอยู่
อาจจะ เออใช่ใช่
และจำปากผมไว้อย่างว่า ถ้าอดีตนายกทักษิณไม่ไปในวันนั้นเนี่ย
อืม
ซึ่งถ้าถ้าจะยื่นขอความเป็นธรรมต้องไปเองนะ
ต้องไปเองเนี่ย
อ่าทีนี้พอไม่ไปเองสภาพหนังสือมันก็ไม่มีอยู่แล้ว
ใช่
นะครับเพราะว่ามีสภาพเป็นโมฆะเพราะว่าเจ้าตัวไม่มายื่นเอง คือหมายความว่าเนี่ยครับถ้ามีเหตุไม่ไปและก็ถูกหมายจับ
อืม
ไอ้พวกที่นอนไม่หลับคือพวกที่ช่วยในช่วงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่ไม่ต้องติดคุกสักวัน
โอ้โหย้อนหลังเลยนะย้อนหลังเลย
โอ้ ผมเคยเห็นเนี่ยนะครับอดีตรัฐมนตรีข้าราชการ
อืม
ในวันที่ดูเสมือนหนึ่งว่าการเมืองมีความเบ็ดเสร็จเนี่ย ใครก็กล้าทำเพราะมันมันมันเนี่ยมันวันนั้นมันมันมีอำนาจ แต่พอมันหมดอำนาจ ไม่เหลืออะไรเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วแต่ละคนเนี่ยนะครับอนาคตเนี่ยนะครับทั้งชีวิต
แล้วต้องรู้นะว่าคนนี้เขาไม่ดูแลใครนะ
อ่ะ
คนนี้เขาไม่ดูแลใครนะ
ก็ไปถามไอ้พวกข้าราชการกระทรวงพาณิชย์
เออ
นะครับข้าราชการกระทรวงพาณิชย์
เออ
ตั้งแต่อธิบดีลงลงมาเนี่ยระดับ
อืม
นำนำต่างๆเนี่ย ซึ่งความเป็นจริงถ้าไม่ติดคุกหลายคนได้เป็นอธิบดีลำดับถัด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 ไปเนี่ย
พาณิชย์สรรพากร
สรรพากรนี่ก็หลายคน
เอ่อโทรศัพท์
องค์การโทรศัพท์โน่นอายุแปดสิบยังไปติดอยู่เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพอติดคุกทุกอย่างก็ก็นั่นก็จบกันไปนะ
ใช่
นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงดูรัฐมนตรีแต่ละคนเข้าไปเนี่ย ดูดำดูดีกับเขาอะไรไหมล่ะ และเชื่อเลยว่าเขาทำเองโดยโดยสภาพตัวเขาเอง
อืม
นี่วันวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับกรกฎาเนี่ยวันนี้ไปออกรายการกับท่านปรเมศเนี่ย จะมีคดีจำนำข้าวจะตัดสินอีกหนึ่งคดีนะ
อืม
นะครับสิบเอ็ดกรกฎาเนี่ย ซึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าลงอีกลงอีกดาบหนึ่งเนี่ยโอ้โหกลายเป็นเรื่องเลย
อืม
นะครับแต่ว่าระดับรองนายก ควบรัฐมนตรีพาณิชย์อีกคนหนึ่ง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับยังมีเรื่องที่ที่สถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
ใช่ใช่
ความมั่นใจอะไรต่างๆนั้นเนี่ยนะครับที่เคยพกไฟเขียวกันมานั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าหลังสิบแปดเนี่ย นะครับสถานการณ์นี่จะพลิกผัน
อืม
พอวันที่สิบแปดนี่เซเนี่ยนะ คือผมอยากให้ไปนะที่พูดเนี่ยยั่วให้ไปนะเนี่ย หมายความว่ากำลังยั่วอยู่ว่าใช้ความกล้าหาญโชว์วุฒิภาวะของการเป็นผู้นำที่
อืม
นะครับเพราะว่าตัวเองก็ถือว่าเป็นหัวหน้าเขาเนี่ย แต่ถ้าว่าเนี่ยครับวันที่สิบแปดไม่ไปเนี่ย ไอ้พวกที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยก็ตุ้มตุ้มตอมตอม
แน่นอน
รัฐบาลจะอยู่ในสภาพยังไงเอา
อืม
นายกก็ลูกผีลูกคน
ใช่
เห็นไหมการเมืองนี่รวนเลยนะ นะครับถ้าไปไปแล้วถูกขังอีกไอ้นี่ก็หุ้นอีกแบบนึง
โอ้ยไปไปไปไกลเลยตอนนี้อืม
อ่า เพราะเนี่ยนะครับถามว่าวันนี้มั่นใจไม่มีอะไรมั่นใจ เพราะเนี่ยนะครับก็รองนายกนี่โดนขังไปไม่ต่ำกว่าสามคนละ
อืม
ขาดตำแหน่งนายกเท่านั้นนะ รัฐมนตรีนี่นับไม่ถ้วน พลเอกเนี่ยนะครับไปตายในคุกก็มี
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเนี่ย ไม่มีเหลืออะไรความมั่นใจเลยและเนี่ยนะครับแต่ละคนยืนนิ่งหมด
อืม
เอาคิดง่ายๆว่า ถ้าเขาไม่ลงดาบแรงวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยอัยการสูงสุดไม่อ่านก็ได้ที่ให้ก็
แม่ก็ได้แม่ก็ได้
อ่ะบอกว่าวันที่สิบแปดมาก่อน
อืม
แต่เพราะอะไรวะทำไมเขาต้องอ่านเนี่ยเพราะมันพลาดกันไปหมดเลย
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็อ่านให้ได้ยิน
อืม
ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับถ้าเนี่ยนะครับยัง แสงเขียวเนี่ยนะครับสีเขียวกำลังไฟเขียวกำลังสะพัดอยู่เนี่ยผมว่าเขาไม่อ่าน แต่นี่เขาไม่ไม่สนใจแล้วก็ต้องอ่านก่อน
ใช่
เพราะนี่ครับสถานการณ์ที่มันวุ่นกันถึงขนาดนั้นแล้วก็ชี้ได้ชัดว่า บัดนี้เนี่ยนะครับใครก็หยุดอะไรกันกันยากแล้ว
อืมอืม
และเนี่ย ยิ่งข่าวปล่อยข่าวลือเท็จจริงไม่รู้
อืม
แนบท้ายของอัยการจะคัดค้านการประกันตัวเท็จจริงไม่รู้
เออ
แต่ว่าเห็นไหมว่ารังรังสีต่างๆมันมันไม่เหมือนเดิม
แต่ต้องคัดค้านนะเพราะว่ารู้สึกว่าคดีเด็กนี่เขาคัดค้านทุกคนนะ
อ่ะเพราะแล้วก็เด็กไม่ได้มีพฤติการหลบหนีไง
ใช่ใช่
ขณะที่ดำเนินคดี
อืม
เพราะฉะนั้นพอมีพฤติการหลบหนีแล้วก็มีลักษณะทำนองเดียว
อืม
และโดยเฉพาะพูดหลังพระบรมราชโองการเนี่ย ถึงสองครั้งนะ
แบบก็พฤติกรรมเกี่ยวกับเกี่ยวกับการไม่เคารพสถาบันกษัตริย์หรือเจตนา ที่ร้ายแรงกว่านั้นเนี่ยชัดเจนนะ นักโทษคนนี้เขาชัดเจน
ทีนี้พอมาถึงขนาดนี้เนี่ย นะครับผมเองก็เห็นว่าการเมืองนี่มันจะไป เร็วมากนะ
อืม ใช่
เพราะเนี่ยนะครับอะไรก็ตามนั้น ถ้าเราต้องดูว่าอะไรที่มันกล้าผิดสังเกตนะ แสดงว่าความขี้ขลาดกำลังเต็มที่
ใช่
วันวันที่ประทุมอ่ะไอ้นี่กล้าผิดสังเกตคือการเมืองอะไรที่มันไม่พอดีเนี่ย
เออ
ต้องมองผลลัพธ์ตรงข้ามกันไว้นะ
อืมอืม
เพราะเนี่ยนะครับไอ้ลีลาพันแบบนี้เนี่ยนะครับมันจับไม่ยากแต่ว่าถ้าคนฟังเนี่ย อาจจะมีความคึกลืมไป
เออ
แต่ว่าโดยพฤติกรรมพฤติการเนี่ยนะครับในอดีตพอลีลาแบบนี้เนี่ยกล้าผิดสังเกตกลัวผิดสังเกตไอ้กลัวผิดสังเกตนี่แสดงว่ามันวางแผนสู้นะ แต่กล้าผิดสังเกตมันจะวางแผนหนี
ใช่ เออ
การเมืองตำราเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเลยนะครับแล้วและผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับ วันที่สิบแปดเนี่ย โอกาสจะไปเนี่ยนะนอกจากห้าสิบ ห้าสิบแต่ว่า มันมันบีบหัวใจมากที่สุด
ใช่ใช่ใช่
และเนี่ยนะครับ ที่สำคัญที่สุดนั้น ถ้าพวกนี้ไม่ให้ออก ไอ้พวกที่ดีว่า
อืม
สมมุติว่าเขาล็อกไม่ให้หนี
เออนี่ยิ่งยุ่งเลย
ไอ้ไอ้นี่หนักเข้าไปใหญ่
อืม
ไอ้ที่ออกได้ทุกครั้งเนี่ยนะเขาปล่อยให้หนี
อืม
นะครับถามว่าไม่รู้ว่าไปอ่ะรู้กันทั้งนั้น
ใช่
นะครับทั้งทั้งทุกกรณีเขาเขาปล่อยให้หนีแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยนะครับ ไม่ปล่อยให้หนีขึ้นมา ซึ่งไม่ปล่อยก็ได้นะ
อืม
การประกบอะไรมันจะยากอะไร ถ้าเขาเลือกนี่นะครับที่จะไม่ให้หนีนี่อีกอย่างหนึ่งเลยนะ เอาละหนีหนีก็อีกอย่างหนึ่งหนีได้ก็อีกอย่างแต่ว่าถ้าไม่ให้หนีเนี่ยเกมการเมืองก็จะพลิกกันไปอีกไม่รู้กี่ตลบ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครที่มั่นใจการันตีนะครับก็ไม่กี่วันเนี่ยวัดวันที่สิบแปด
อาทิตย์หน้านะอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้านะ
อาทิตย์หน้า นะครับผมก็อยากให้ให้มาเนี่ย
เออ
นะครับผมก็บอกว่ายังห้าสิบห้าสิบอยู่นะแต่ว่าเพียงแต่ว่าดูลีลาแล้วเนี่ย
อืม
นะครับผมนี่ไม่ค่อยเชื่อ ไม่ค่อยเชื่อว่าจะมาแต่ว่าพูดแบบยังให้เกียรติกันอยู่ว่า
เออ
จะได้ใช้ความกล้าหาญจะได้สร้างแบบอย่างจะได้ซึมซับบรรยากาศว่าคนที่เขาไปติดคุกจริงๆเนี่ยนะครับห้องนั้นเนี่ยนะครับที่เขาเตรียมการให้ท่านอ่ะ ผมไม่รู้ว่าไปเห็นแล้วหรือยังในวันนั้นนะ แต่ว่าก็ถ้าไปอยู่ที่นั่นนะนะครับถ้าไม่คิดอะไรก็อยู่ได้ แต่ว่าถ้าคิดอะไรเนี่ยนะครับความเป็นคุกเนี่ย นะครับมันจะกดดันอย่างมากที่สุด ดังนั้นเนี่ยนะครับดัชนีทางการเมืองให้จับตาดูวันที่สิบแปด นะครับหัวก้อยเลย นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยถ้าไม่ว่าทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนี่ยไปถูกขังเนี่ยนะครับหรือไม่ไปหนีออกหมายจับ การเมืองนี่รวนพอต้นเดือนพวกวันที่สามก้าวไกล นะครับซึ่งฟังพี่นกเขา อธิบายความเนี่ยแทบจะปิดประตูอยู่แล้ว
ปิดประตู
นะครับปิดประตูหมายความว่าเรื่องยุบพรรคเพียงแค่เพียงแค่ว่าจะลามไปถึงสี่สิบสี่สสนั่นอย่างไร
ใช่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 
พอวันประมาณวันที่สิบก็เรื่องเศรษฐาทวีสิน
อืม
เรื่องจริยธรรมเนี่ยไอ้นี่ก็หนักเห็นไหมว่ามันเรียงกันเป็นตับและผมเองก็เห็นว่า ขณะนี้เนี่ยการจัดระเบียบการจัดแถวทางการเมืองเนี่ย ก็เริ่มที่จะมีความชัดเจนกันมากขึ้นตามลำดับ